ครับ รับเข้าอีกหนึ่งคันครับ ตอนนี้แก้ไขปัญหาไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ กับ Camry Hybrid ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอะไรเสียนะครับ อะไร แล้วเช็คโค้ดอยู่ครับ ช่างมอสจัดเลย
กำลังสแกน
แกนะครับรอแป๊บนึง มา โอ้ โอนขึ้นเยอะแท้ มีอะไรบ้างเนี่ย แปลภาษาดู มีบีด้วยนะ นี่ครับ ที่ไฟโชว์ วงจรเซ็นเซอร์ความเร็วล้อหน้า L มีชุดแบตเตอรี่ไฮบริดเสื่อมสภาพ ตอนนี้ประตู ก็ประตูเปิดประตู ของโมดูลประตูคนขับ เซ็นเซอร์ล้อหน้าซ้ายครับผมโอเค นี่ครับตัวปัญหาที่ไฟโชว์ เซ็นเซอร์ล้อหน้าซ้าย มีปัญหาเพราะว่ารถชนมานะครับคันนี้ รถชนมาแล้วก็มีเปลี่ยน มอเตอร์ พัดลมหม้อน้ำแล้วก็พัดลมแอร์แล้วก็ลูกค้าให้เปลี่ยนลูกปืนล้อด้วย ข้างซ้าย โอเคครับ ครับ ปัญหาที่ไฟโชว์ เซ็นเซอร์ ABS ไม่แท้เปิดศูนย์ มีเปลี่ยนมอเตอร์ พัดลม หม้อน้ำ พัดลมแอร์ เนี่ยของมาแล้ว ของแท้เลย ประกอบ มีลูกค้า เปลี่ยนลูกปืนล้อด้วย ให้เปลี่ยนลูกปืนล้อ อันนี้ประกอบแล้ว นะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้กำลังสตาร์ทเครื่องอยู่ เปิดแอร์เลย ได้ยินเสียงพัดลมแล้วพัดลมทำงานปกติครับ เดี๋ยวมาดูข้างในว่าไฟดับไหม ไฟรูปเครื่องดับลงแล้วครับ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวออกวิ่งทดลองทดสอบ กันอีกทีหนึ่ง ว่าจะมีไฟเด้งโชว์ขึ้นมาไหม ครับผม โอเคครับขอบคุณครับ
ตาดีกว่า
ตาเลย
ตามแล้ว
ครับไปลองเสร็จเรียบร้อยครับ ไฟไม่โชว์นะครับ โอเคครับ กับ Camry เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมส่งงานครับขอบคุณครับ